สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิป สรุปผลนะครับผม ลาวพัฒนาของวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขราชนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับผม เลขราชนะครับผม จับคู่วินไว้นะครับผมจับคู่ไว้คู่เจาะไว้ 28 38 48 ล่างนะครับผม นะครับไม่เข้านะครับผม นะครับ ในคู่วินนั้นมาแค่ 7 ตัวเดียวนะครับ นะครับผมส่วน บนครับผม วาง คู่วินไว้ทั้งหมดนะครับผม0 5 6 2 4นะครับผม ก็เข้าไปที่ 0 กับ 6 นะครับผมแต่ก็ไม่ได้จับนะครับผมไม่ได้จับให้นะครับ เป็นล่างนะครับล่างกันบนนะครับ 6 นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับมาทั้งบนทั้งล่าง นะครับผม ไม่ได้จับให้นะครับ FC คัดมานะครับตามนี้ นะครับ คือเลขวินนะครับผม เข้าไปที่ 06 แต่ก็ไม่ได้จับมาที่จับมานะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเลขเด่นที่เลขราชขีดไว้นี่ครับผม5 6 2 4นะครับก็จับมาแค่4คู่นะครับ0ไม่ได้จับมานะครับ ต้องขออภัยครับ นะครับ พอมาสรุปให้นะครับผมรูดบนนะครับรูดบน5กับ4ไม่มานะครับ ขออภัยครับเป็นหวัดครับผม รูดล่างนะครับผมวางไว้2กับ8ก็ไม่มานะครับผลที่ออกนะครับ บนออก6 6 7ล่างออก06นะครับ ต้องขออภัย FC นะครับ ชอบส่วนตัวก็ชอบไปที่64 54นะครับผมก็ออก606กับ67นะครับ ก็หลุดไปนะครับผม สำหรับในกลุ่มนะครับกลุ่ม F กลุ่มของเลขนาคราชนะครับเลขนาคราชลงชุดนี้ให้นะครับ ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ นะครับผม ชุดนี้ก็จะไปเข้า67ครับผม แต่เมื่อนำมาวินครับผมที่เด่นเด่นวิน2 3 4นะครับ2 3 4เนี่ยคู่บนนี้นะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับชุดเต็มของทั้งหมดนี้ครับ นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับที่ลงให้ FC ในไลน์กลุ่มนะครับ นะครับ เมื่อจับ2 3 4ก็ได้ทั้งหมด15คู่นะครับ ได้15คู่ แต่มาเข้าตัววินนะครับตัววินที่เป็นตัววินนะครับเด่นวิน ตัวเด่นไม่เข้ามาเข้าตัววินนะครับ ต้องขออภัย FC เป็นอย่างมากนะครับ นะครับ ขออภัยครับ มาดูต่อครับวันที่13เลขราชปล่อยอะไรให้นะครับ เลขราชยังใช้สูตรเดิมนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ นะครับ ที่ใช้สูตรนี้เพราะว่านะครับ นะครับ ยังเดินนะครับ เพิ่งจะมานะครับอันเดียวกันกับตัวนี้นะครับ เขาเดินมานะครับเขาเดินมาเดินทางมาตั้งแต่วันที่9นะครับในไลน์กลุ่มนะครับก็จะลงให้เขาดู นะครับ จะเห็นในไลน์กลุ่มนะครับนั้นจึงจะหยิบนะครับสูตรตัวนี้มาใช้งานต่อนะครับ ดูว่า จะเข้าไหมนะครับในวันที่13นะครับเป็นแนวทางนะครับ สูตรที่เห็นตะกี้นี้ครับผม นะครับ ก็สรุปออกมาแล้วนะครับก็เป็นเด่นนะครับ ขออภัยครับเป็นหวัดนะครับ เด่นไปที่5 6 7นะครับผม เน้นล่างกันบนนะครับผมเน้นล่างกันบน 5 6 7นะครับ ส่วนคู่วินนะครับผมคู่วินก็ 3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7นะครับจะเห็นว่าเด่นกับวินนี่ครับมันชนกันอยู่นะครับตัวเลขมันจะซ้ำอยู่นะครับ ตัวเลขนะครับแล้วก็มีเลขเบิ้ลอยู่55 66นะครับ66 77นะครับเลขเบิ้ลมีทั้งหมด3คู่นะครับระวังเบิ้ลด้วยนะครับตามสูตรนี้นะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ทีนี้ครับผมเมื่อคัดตัว เด่นออกมาแล้วนะครับผมตัว ทั้งหมดนะครับจะได้ทั้งหมด25ได้15คู่นะครับ53 54 55 56 57 63 64 65 66 67ครับ7ก็มี73 74 75 76 77ครับ นะครับ เลขนาคราชนะครับผม ล็อกมาให้6ตัวนะครับคัดออกมานะครับ ครับเพราะว่าที่คัด5 3 6 3 6 4 6 5 6 7 3 7 4 7 5นะครับ มันไปชนกันที่ตัวนี้ครับ นะครับ6กับ7นะครับชนเด่นมากกว่า5นะครับ นั้นถ้า ไม่ชอบที่เลขราชคัดให้ก็ดูตามนี้ครับ15ตัวนะครับ คู่วินนะครับก็เหมือนครั้งที่แล้วคู่วินก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับออกที่67นะครับ แล้วผลที่เขาออกก็คือ 780667นะครับ08 78นะครับ780นะครับ ขออภัยครับพอดีเป็นหวัด จะงงนิดนึงนะครับ780667นะครับ นี่ครับเข้าไปที่67แต่เลขลาดนะครับเอามาจับ ใส่ตัวเด่นนะครับตัววินเลยไม่ได้จับนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ยังใช้สูตรเดิมอยู่ก็คือตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้ นะครับ สูตรตัวนี้นะครับ ถ้าสูตรตัวนี้ทีนี้มันมาชนครับชนนะครับ มี5 6 7มาชนคู่วินด้วย5 6 7เพราะฉะนั้นนะครับผม มันก็นะครับ เป็น15คู่แต่ถ้า6 7 5 6 7ชนจริงๆก็จะเด่นจริงๆแค่ตัวชุดนี้นะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับอยู่ใน15คู่นี้นะ ก็จะเป็น53นะครับ53นี่ไม่ได้อยู่ในล็อกนะครับแต่มันเป็นตัวเด่น นะครับเป็นตัวรองนะครับเด่นรอง นะครับ63 73นี่เป็นเด่นมากนะครับ ผม ดูพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้เมื่อคัดมาแล้วนะครับผมคัดมาแล้วนะครับ นะครับ63 73ต้องเพิ่ม53ไปตัวหนึ่งเพราะว่า53มันอยู่ในชุดรองนั้น53นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ที่เลขราชจับให้ก็15คู่นี่ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับ ส่วนบนนะครับผมส่วนบนนะครับเลขราช ชอบส่วนตัวนะครับเอามาลงให้ดูแค่นี้นะครับ ชอบไปที่80 82 90 92นะครับ บนนะครับ กันล่าง แม่สูตรก็ตามนี้นะครับผมแม่สูตร ก็ใช้สูตรเดิม เพราะว่าเดินทางมาค่อนข้างนานครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15มาหลุดนะครับ หลุดที่ตัวเด่นนะครับตัววินยังเข้าอยู่นะครับ ก็เลยลองใช้สูตรนี้ต่อนะครับผมลองดูสักงวดนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม เลขนาคราชทำคลิปเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่มนะครับ ท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ